โลกถูกรายล้อมไปด้วยเหล่าไททันมากมาย ที่อยู่นอกกำแพง โลกสงบสุขมาเป็นเวลายาวนานกว่าหลายร้อยปีโดยที่ไม่มีไททันย่างกายเข้ามาได้ แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็มีไททันหนึ่งตัวบุกเข้ามาในกำแพงได้ ไททันตัวนั้นสูงมากกว่ากำแพง พวกเราเรียกมันว่าไททัน100 เมตร ใช่ป่าวะ <laughs> โอเคครับผม โอเคครับผม <laughs> ว่าจะเปิดดีๆก็เปิดไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับกับผม uke-uke นะครับผมวันนี้นะเราอยู่ใน map Anime Clicker Simulator นะครับผมในด่าน Attack on Titan นั่นเองนะครับผมข้างหลังของเราก็เป็นไททันสูง100 เมตร200 เมตร 1000 เมตรสักอย่างหนึ่งนะกูจำไม่ได้นะมันคือไททันอะไรนะครับ <laughs> น่าจะ100 เมตรนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็เป็นไททันยักษ์มหึมานั่นเองนะครับผมซึ่งผู้ที่แปลงนั้นก็คือเบอร์โทสนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่ spoil อนิเมะแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้แบบผมกำลังดองอนิเมะแบบ Final Season part 2อยู่นะครับผมดูถึง part 1นะ part 2ยังไม่ได้ดูเฮ้ยมีคนลุมตี เราต้องแย่งได้บอกว่าไม่ได้ไอ้นี่มันตีเร็วกว่านะครับผมโอเคนะตอนนี้นะครับบอสนะครับของในแบบนี้นั่นก็คือไททันเกราะนั่นเองนะครับผมนะก็คือ ไททันเกราะมันชื่อว่าอะไรนะไลฮาร์ดไลเนอร์ไลฮาร์ดนั่นมันโอเวอร์วอต <laughs> อะไรของกูเนี่ย มันคือไลเนอร์นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาเปิดเนี่ยตู้ Attack on Titan กันนะครับผมมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกใน part ที่แล้วเราจะไม่เสียเวลาในการแบบไปนั่งตีนู่นตีนี่เก็บตังค์ up นู่น up นี่เราเปิดก่อนเลยมันจะได้แบบว่าคะแนนเร็วแบบโคตรๆนะครับมันจะแบบว่าสามารถไป 1 SX คลิกเนี่ยได้อย่างแบบง่ายๆนะครับเพียงแค่เราเปิดตัวก่อนนะครับผมเรามีตังค์เปิดอยู่แล้วนะครับอันนี้50 QA เรากดแป๊บเดียวนะครับกดไป เปิดให้ได้1ตัว1ตัวคะแนนมันพุ่งเลยนะแค่1ตัวคะแนนมันจะพุ่งมันจะย่นระยะเวลาของเราได้แบบว่ามากมายนะครับแล้วก็มันมีไอ้แบบไอ้พวก2คนนี้มันมายืน spoil เราอะมา spoil ว่ามีใครบ้างนะครับเท่าที่เห็นนี่ก็คือมีแบบว่าหลายคนเลยไม่รู้ใครบ้าง <laughs> เอาเปิดก่อนเลยตัวแรกของเราจะเป็นใครเฮ้ย อามินนะครับผมใช่ไหม น่าจะอามินนะมันเอมินน่ะผมว่ามันคืออามินนะครับเป็น rare นะครับ นี่ได้ตัว 20% มานะครับอามินคือเพื่อนของพระเอกนะครับเพื่อนของพระเอกชื่ออะไรวะ ผมไม่ได้ดูนานลืมชื่อเอเลนพระเอกชื่อเอเลนอันนี้คืออามินในตัวเตี้ยๆนะครับน่าใช่นะแล้วก็เอาตัวที่ไก่ที่สุดใน ID ออกนะครับผมคืออิจิโกะเพชรนี่เอาออกไปเลยนะไม่ได้ใช้นะ 5.5 QA อ่ะ 5 QA คือ critical นะไม่ critical คือ 0.97 มันคะแนนมันเวอร์วังอลังการมาก มาครับผมมิคาสะครับผมมิคาสะเป็นตัวกากคือ ไอ้พวก map อนิเมะชอบเอาตัวแบบว่าดังๆมาเป็นตัว <laughs> มันเป็นตัวแบบว่า rate กากๆอ่ะนี่เดี๋ยวตอนนี้ได้มิคาสะมา200,000มิคาสะกากมากมิคาสะคือตัวกากสุดเนี่ยครับผม เอเลนคือเท่าไหร่ไม่รู้เอ้ยมันไม่ตีว่ะมันไม่ตีเราตีครับผมเราตีไททันเปราะนะครับ <laughs> ดูครับโอ้โห500ทีครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปอัพทีหลังครับเราขี้เกียจไปอัพครับมีคาสะไม่1ตัวครับผม1ดาวกากๆเลยมีคาสะ1ดาว อีก200,000แต่ก็ยังเยอะกว่าดูเคลียร์ทองอยู่ดีนะครับผมใส่ไป200,000คะแนนก็แบบว่าพวยพุ่งนะครับ ไปเรื่อยๆครับเฮ้ย legendary มาอย่างเร็วไอ้นี่คือใครวะ ดูชื่อแป๊บหนึ่งอาวิน ไอ้นี่ครับเป็นผู้กองเออร์วินนะถ้าเดาไม่ผิด4ดาวแล้วเป็น legendary ด้วยผู้กองเออร์วิน 2.53 ล้านคะแนนมึงแบบว่าทะลุโลกมาก 2.53 ล้านนะผู้กองเออร์วินคือ 9% แล้วเราได้4ดาวอุ้ยโหดมากมาเร็วมากผู้กองเออร์วินนะครับเออร์วินไม่1ตัวครับผมเอ้ยดวงมันมาว่ะมีคาสะ เออร์วินมาครับผมรีวายครับผมรีวาย2ดาวมาดูซิรีวายเท่าไหร่รีวาย 1.68 ล้านครับผม รีวายก็โหดใช่ย่อยนะครับผม โอ้โหโหดมาก ไอ้พวกนี้คะแนนมันเวอร์อะ มีคาสะไม่ใช้แล้วครับผมมีคาสะเอามาตีเล่นอย่างเดียวจังหวะนี้ มีคาสะครับ1 QI ไอ้ด่านที่แล้ว1 QI นี่กว่าจะได้อันนี้คือคลิกแป๊บเดียวครับผมต่อไปแล้วต้อง1 SX ก็ต้อง100ถึง 1,000 นะไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แต่กดไปก่อนครับผมกดไปได้เลยตอนนี้ มาครับผม อามินไม่1ตัวอามินไม่1ตัวไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่าแต่เปิดไปก่อนครับเปิดไปก่อนครับรีวายครับอันนี้ได้ใช้ชัวร์รีวาย3ดาวครับผม มาครับยังขาดอะไรครับ เนี่ยตีได้แล้วครับตอนนี้เราได้เออร์วินได้รีวายแบบว่าที่แบบพอจะไปตีขึ้นโกได้แล้วครับเนี่ยได้แล้วยังไงก็ได้ 60% ด้วยเนี่ย โอกาสได้โอ้โหแล้วทำไมโอ้โหรีวายมันออกรัวยิกรีวายมันออกยิกยิกเลยทุกคน รีวายมันออกถี่มาก เราจะมาเปิดด่านเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับเราจะสุ่มตัวแล้วก็ไปตีบวกตัวอะไรอย่างนี้ให้จบเรียบร้อยก่อน โอเคไหม อุ้ยเออร์วิน4ดาวครับผมทุกคน นี่เออร์วิน4ดาวแบบเพียบ ออกไปเลยนี่เออร์วินดีวายออกนี่เออร์วิน4ดาว กับเออร์วิน3ดาว เออร์วิน1ดาวออกเลยเออร์วิน1ดาวนี่เออร์วิน2ดาวนี่ขั้นต่ำคือเออร์วิน2ดาวแล้วนะตอนนี้เออร์วิน4ดาว2ตัว คะแนนจะเป็นเท่าไหร่เอ่ยไหนลองอัพทิ้งไปก่อนสิ ป๊าบ โอ้โห98 QA แบบไม่คูณ คะแนนแบบว่าปลาล้ำปลาเหลือคนเจ็ดสี มันมีเจ็ดเสียง เรากลับไปก่อนนะเรากลับมาครับผม เรากลับมาแล้วทำไงครับ ตีเบิร์ดไปหนึ่งทีแล้วก็มาตีนะมาตีตอนนี้คือแบบว่าเออร์วินนี่โอ้โห เราตีแบบ เอาดวงทิ้งไปก่อนนะครับมิคาสาตีทิ้งไปก่อนครับตีทิ้งไปก่อน 50% นะครับตัวละ 50% ไป 50% โอ้โหแตกพวกเออร์วินผมเอา6ตัวขึ้นแน่นอนอ่ะมิคาสะ เอา60ไป เอา60ไปต้องติด60อ่ะ เฮ้ยมึงบ้าแล้ว 60% โอ้โหยิ่งแรงเยอะมันยิ่งตีติดยากว่ะมา เอเลน รอบสุดท้าย โอ้โหมันแตกหมด มันแตกไม่เหลือ โอ้ชิบหายอามินมากู้สถานการณ์หน่อยดิ60ไปเลยอามิน โอ้ย กู <laughs> ไม่กล้าตีอะไรแล้ว กูไม่กล้าตีอะไรแล้ว โอ้โหมึงเกินนะ60ยังแตกอะแล้วแตกทุกอันโอเคติดอันนึงติดอันนึงโอ้โหติดอันนึงรู้สึกแบบใจชื้นขึ้นมาไม่อะไม่ชื้นเลยกูตีไปตั้งหลายตัวไอเวน เอาอามินมาตีให้หมดก่อนดิ ใจชื้นมาหน่อยไหนขอดูคะแนนแบบอามินหน่อยดิ อามินชายนี่ 1.74 ล้าน2 ดาว 1.74 ล้าน อ่ะเรามาลองตีรีไวกันก่อนครับรีไวเนี่ยเราตีได้เต็มที่เลยเพราะว่า ตัวกลางสุดเราเป็นเออร์วินนะครับรีไวเนี่ยมีทั้งหมด12 15 ตัวฉะนั้นเราจะตี5ตัวนะครับตีได้3ครั้งจริงๆตีเอาชัวร์ก็ตี 60% ไปเลยน่าจะคุ้มกว่านะ แบบว่าไม่เสียแน่ๆไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไป เอาไปโอ้ยโอ้ย มันแตกหมดเลย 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 50% ไหนแตกไหม เอ้ยอย่างน้อยก็ติดตัวหนึ่งวะ ติดตัวหนึ่งวะ ชายนี่รีวาย 2.53 ล้านเอ้ยแทนเออร์วินได้อยู่แทนเออร์วิน2ดาวได้อยู่ติดไปครับผมนี่โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เลยนะ โอ้ my god เลยนะ มาเออร์วินอันนี้เราใส่แบบ ตัวดาวเยอะๆอยู่ฉะนั้นเราเอาตัว1ดาวตีไปก่อนครับ1ดาว2ดาวเอาชัวร์ครับ 60% 60% ต้องมาตีแค่ตัวเดียวพอ yes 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 ติดตัวหนึ่ง ได้2ดาวมาครับ 3.26 ล้าน โอเคโอเคโอเคเลยโอเคเลยผมโอเคแล้วเอา3ดาวออกตัวหนึ่งครับ ติดไป1ตัวครับผม โหดจัดเหลือ3ตัวยังไม่ตีแล้วกันเก็บไว้ก่อนนะจังหวะนี้คะแนนแบบว่าล้นหลามมาก แต่ว่าถึงกับหมดตูดกันเลยทีเดียวเชียวผมได้เคมอะไรมาไม่รู้แบบเคมให้หมดครับเคมให้หมด <laughs> เคมให้หมดครับโอ้โหคูณ2 16นาทีเยนคูณ9นาทีโชคดี2นาทีโชคดีที่เดี๋ยวเอาไปสุ่มตัวนะครับผมเอาไปสุ่มตัวตอนนี้เราต้องกลับไปโซโซไซตี้ก่อนนะเพื่อไปอัปเกรดครับผมอัปเกรดตอนนี้ตั้งแบบว่าเหลือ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 นี่มี 7.3 QA ตีไปแล้ว Critical More Storage Critical 1ตียับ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 อุ้ยตันมาเนี่ยตันมาเนี่ยอุ้ยตันแล้วโหจบภารกิจอย่างรวดเร็วผมบอกแล้วไอเนี่ยมันเสร็จเร็วครับถ้าเราแบบเปิดตัวไปก่อนอ่ะเปิดตัวไปก่อนเลยอ่ะมันจบแน่นอนครับ มาครับผม 8.73 มาครับมาครับผม ตัวสุดท้ายนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้ายหนึ่งตัวสุดท้ายแหละในตู้นี้เอ้ยทำไมมันเป็นสีอ๋อเพิ่มโชคคูณ2เอาเปิดยับยับเลยตอนนี้เหลือ1นาทีกูเปิดยับเลยเปิดยับเลย 12% 12% อย่างนี้เออร์วินอะไรอย่างนี้มันออกรัวแน่นอนครับผมไปครับไปแบบไม่ต้องห่วงรีวายเออร์วิน เฮ้ยมาแล้ว ฟิวเจอร์อ๋อ มันคือเอเลนตอนโต ตอนภาคสุดท้ายมัดผมนี่ไง เอเลนมัดผม 2.33 ล้าน โอ้แต่กากกว่าไอ้นี่อีกอะ มัน1ดาวไงมันกากกว่าชายนี่รีวายอยู่แล้วครับ มัน2ดาวด้วยโอ้โหแต่น่าสนใจไหนลองใส่สิ ไหนลองใส่สิ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรหน่อยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยตัว mythic ตัวอื่นเขามีเอฟเฟกต์นะทำไม เอเลนไม่มีอะไรเลยอะเอเลนเงียบกริบเลย <laughs> โอ้ชิต สู้ขีดแตก1ตัว กูไม่ตีละ <laughs> ยังเหลือรีไวใช้นี่อยู่มีใช้อยู่มีใช้อยู่ไม่เป็นไรเอ้ยนี่มันชินจี 2.48 2.53 2.51 อันนี้ได้ใช้แล้วนะเพราะรีวายแตก <laughs> ไม่เหลือรีวายไว้ใช้เลยนี่จบแล้วนะชีวิตไม่มีรีวายแล้วนะปกก็ไม่ได้ถ่ายโอเคครับผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ map Attack on Titan นะครับผม map ต่อไปเป็น Dragon Ball ในส่วนของดานาเมกแต่ว่าตัวในตู้ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะผมบอกเลยว่าโหดมากแล้วก็ฟรีเซอร์นี่คือแบบว่า ตีแบบแทบไม่เข้าอ่ะโหดมากทุกคน นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับผมวันแล้วเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย